เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่ชาวกัมพูชา จากกรณีที่ทางกัมพูชาได้มีการเปิดสนามบินแห่งใหม่ในเมืองเสียมเรียบ จนกระทั่งเกิดประเด็นดราม่าที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในหมู่ชาวกัมพูชา คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 เป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชา ซึ่งก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกโซเชียลมีเดียของทางกัมพูชา ทันทีที่มีการเปิดสนามบินเสียมเรียบอังกอร์แห่งใหม่ที่เมืองเสียมเรียบ ซึ่งชาวกัมพูชาให้ความสนใจกับสนามบินแห่งใหม่นี้เป็นอย่างมาก โดยภาพที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย ชาวกัมพูชาได้มีการพากันเข้าไปเยี่ยมชมสนามบินกันเป็นจำนวนมาก โดยภาพที่ปรากฏตามโซเชียลมีเดียจะเห็นภาพชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมาก ต่างเดินชมสนามบินแห่งใหม่กันอย่างคึกคักเต็มพื้นที่ของสนามบิน และยังปรากฏภาพรถติด ซึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงกันอย่างมากก็คือ การที่มีชาวกัมพูชาได้เข้าไปตั้งวงหมูกระทะ และรวมถึงบางส่วนได้มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งทำให้สนามบินใหม่ล่าสุดของเมืองเสียมเรียบแห่งนี้ ดูกลายเป็นตลาดนัด หรือไม่ก็กลายเป็นสวนสาธารณะที่ประชาชนเข้าไปนั่งกินดื่มอย่างมีความสุข ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนะครับ ในโลกโซเชียลมีเดียของกัมพูชาก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในเรื่องนี้อย่างมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีการตำหนิการกระทำดังกล่าว ซึ่งชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งก็มองว่า นี่คือการแสดงถึงการไม่พัฒนาทางด้านจิตใจ และรวมถึงมีการตั้งคำถามด้วยว่า การกระทำแบบนี้มีความเหมาะสมหรือไม่ และชาวต่างชาติที่เดินทางมายังกัมพูชา พวกเขาจะมองประเทศกัมพูชาแบบไหน ซึ่งวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาที่ทางแอดมินได้มีการรวบรวมมาไว้ ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับ ความคิดเห็นนี้มาจากเพจเพจหนึ่งของกัมพูชาที่มีชื่อว่า Sandra Shop Cambodia โดยทางเพจได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ขอร้องแล้วนะ พี่น้องชาวกัมพูชา ได้โปรดอย่าทำอะไรแบบนี้เหมือนกับสนามบินที่พนมเปญที่มานั่งกินข้าวกันตรงลานจอดรถแบบนี้ทำแบบนี้มันดูไม่ดีเลย นักท่องเที่ยวลงจากเครื่องมาเห็นแบบนี้มันก็น่าอาย ผมเคยพานักธุรกิจมาจากเกาหลี แล้วเขาก็มาเห็นภาพอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็มองหน้าผม ผมก็รู้สึกอายนะ มันพูดอะไรไม่ออก กรุณาพัฒนาตัวเองซะก่อน ถ้าอยากให้ประเทศชาติเจริญต้องเริ่มต้นที่ประชาชน เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ สืบเนื่องมาจากมีการต่อว่าประชาชนที่เข้าไปนั่งล้อมวงในสนามบินนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้เลยออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ได้โปรดหยุดเถอะ กรุณาหยุดเยาะเย้ยคนในชาติเดียวกัน เพราะว่ามีชาวกัมพูชาบางส่วนแสดงความคิดเห็นว่า การไปสนามบินใหม่ในเสียมเรียบนี้ทำให้ประเทศเสื่อมเสีย และมันอาจจะทำให้ดูว่าชาวกัมพูชาไม่เคยเห็นสนามบิน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับเขาบอกว่า ในประเทศไทยถ้ามีคนถูกยิงตายพวกเขายังช่วยกันปิดข่าวแต่ว่าในเขมรเห็นแต่การโพสต์และแชร์เรื่องอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ควรจะแชร์ข้อมูลใดๆซึ่งจะนำไปสู่การสูญเสียผลประโยชน์ของเขมรถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงก็ตาม บางทีพวกเขาอาจจะเป็นชาวนาก็ได้ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสได้ไปแวะเยี่ยมชมสนามบินเพราะว่าพวกเขานั้นไม่มีโอกาสแต่พอมีโอกาสที่จะได้เห็นสนามบินใหม่ในพื้นที่ของพวกเขา พวกเขาเลยเข้ามาเยี่ยมชมพวกเขานั้นไม่ได้มีความรู้อะไรเท่ากับพวกคุณที่พวกคุณนั้นไปถ่ายรูปพวกเขาและนำมาแชร์ในโซเชียลมีเดียและถ้าพวกเขาเหล่านั้นรู้ว่ามีคนใจร้ายมาถ่ายรูปพวกเขาแล้วไปโพสต์อะไรแบบนี้พวกเขาเหล่านั้นคงไม่มีใครเดินทางมาที่สนามบินหรอกได้โปรดเธอทุกคนจงทบทวนเรื่องนี้ดูอีกครั้ง ในขณะที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นว่า ผู้คนเหล่านั้นขาดความรู้ขาดสติปัญญาประเทศของเราถ้ามีการศึกษาที่เข้มแข็งคนรุ่นต่อไปก็จะมีความเข้มแข็งอีกอย่างหนึ่งก็คือครอบครัวที่ยากจนไม่สามารถจะส่งให้เด็กๆได้เรียนหนังสือนั่นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การศึกษาของเรานั้นไม่ก้าวหน้า ความคิดเห็นต่อไปครับ ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมพวกเขาถึงทำอะไรแบบนั้นพวกเขาเมาหรือเปล่าถึงได้นั่งกินกันในสนามบินแบบนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีเห็นภาพแบบนี้แล้วก็รู้สึกโมโหอยากจะด่าเหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องอดทนถ้าผมเป็นผู้บริหารสนามบินพวกเขาคงจะไม่สามารถมานั่งกินอะไรแบบนี้ได้เพราะว่านี่มันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศอีกอย่างหนึ่งภาพเหล่านี้ก็ถูกโพสต์บน Facebook จนกระทั่งคนไทยมาเห็นชาวกัมพูชาบางคนก็อยากได้เงินจนไม่สนใจเรื่องศักดิ์ศรีแล้วก็ไม่อายประเทศอื่นเขาบ้างเลยเรื่องแบบนี้จะทำให้คนไทยนั้นดูถูกเราประเทศไทยก็ไม่ได้มีดีอะไรนักหนาแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ทำอะไรแบบนี้เหมือนกับคนเขมร ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่า ชาวเขมรยังมีจิตสำนึกที่จำกัดโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บ้านนอกยังไงช่วยกันบอกพวกเขาหน่อยว่าพวกเขาไม่ควรทำอะไรแบบนี้อีก ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าเป็นไปได้ขอให้พี่น้องชาวเขมรไม่ควรแชร์ภาพอะไรแบบนี้ออกไปภาพเหล่านี้มันส่งผลเสียต่อประเทศของเราและยิ่งประเทศเพื่อนบ้านมาเห็นก็ยิ่งขายหน้าพวกเขามากยิ่งขึ้นไปอีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเคยไปที่สนามบินพนมเปญก็เห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันที่นั่นมีเนื้อหมาขายด้วย ความคิดเห็นต่อไปควรจะต้องมีการตรวจสอบความปลอดภัยบ้างปัญหาแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นความคิดเห็นต่อไปครับ ได้โปรดอย่าไปโทษพวกเขาเลยพวกเขานั้นมีข้อจำกัดผู้ที่มีส่วนร่วมควรจะต้องมีการจัดระเบียบในเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า เห็นเพจของประเทศไทยโพสต์เรื่องนี้กันบ่อยมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทำไมถึงไม่รู้ไม่เห็นในเรื่องนี้หรือว่าพวกเขาเองอนุญาตให้ทำแบบนี้ได้แล้วเราจะคาดหวังอะไรได้บ้างกับการรับประกันความปลอดภัยในสนามบิน ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันเล็กน้อยโดยเขาบอกไว้ว่า รู้สึกชื่นชมจริงๆพวกเขาทั้งกินทั้งดื่มกันแบบไม่อายใครผมคิดว่าคงไม่มีใครแนะนำพวกเขามากกว่าและพวกคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้าง ความคิดเห็นต่อไปโชคดีแล้วที่ไม่มีใครเอาลำโพงไปร้องและเต้นกันที่นั่น ความคิดเห็นต่อไป รู้สึกเศร้าใจทำไมพวกเราถึงเป็นอะไรแบบนี้เห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกเจ็บความคิดเห็นต่อไป นี่มันช่างน่าละอายมากเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายพวกเขาไม่คิดจะทำอะไรกันบ้างเลยหรือ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆว่า เรื่องนี้ถ้าโดนดูถูกก็คงจะพูดอะไรไม่ได้ละ ความคิดเห็นต่อไป แค่เรื่องของสนามบินมันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของชาติแล้วแต่นี่กลับถือเหล้าถือเบียร์มานั่งกินกันมาทำให้รู้สึกโคตรแย่สมน้ำหน้าถ้าโดนดูถูก ความคิดเห็นต่อไปตอนนี้คนไทยกำลังรอซ้ำพวกเราอยู่ทำอะไรก็ควรจะคิดกันบ้าง ความคิดเห็นต่อไปครับผมคิดว่าพวกเขาควรจะถูกจับเข้าคุกความคิดเห็นต่อไป ขณะสนามบินที่พนมเปญยังมีการนั่งกินเหล้ากันเต็มลานจอดรถปูเสื่อกันเต็มลานจอดรถพอมีรถมาก็ไม่ยอมลุกไม่รู้จริงๆว่าคนพวกนี้นั้นคิดอะไรกันอยู่ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ออกมาตำหนิชาวกัมพูชาที่มีการแชร์ภาพเหล่านี้ออกไปนะครับโดยเขามีการแสดงความคิดเห็นว่า มันเป็นเพียงแค่นักข่าวไม่กี่คนที่ออกไปถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ออกไปผมคิดว่าประชาชนก็อยากเห็นความสำเร็จใหม่ๆตัวผมเองและเพื่อนๆก็อยากไปดูเหมือนกันถ้าเป็นคนไทยพวกเขาก็จะถ่ายแต่สถานที่สวยๆถ่ายคนสวยๆถ่ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพื่อนำมาอวดคนอื่นๆแต่ว่าชาวคอมเมนต์ของเราไม่มีความเป็นมืออาชีพในการถ่ายภาพเมื่อเห็นภาพอะไรแบบนี้กลับมาโพสต์โดยไม่มีการคิดก่อนนี่มันจะทำให้เพื่อนบ้านของเราหัวเราะเยาะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับสนามบินแห่งใหม่ในเสียมเรียบมันก็ยังพอว่าเพราะว่าเป็นสนามบินใหม่ๆใครๆก็อยากดูแต่สนามบินในพนมเปญมีเรื่องแบบนี้มาเป็นปีๆแล้ว ผู้เกี่ยวข้องและพนักงานรักษาความปลอดภัยก็ไม่มีใครมาทำอะไรเลยขอฝากผู้เกี่ยวข้องให้ดูแลในเรื่องนี้ด้วย โอเคครับเราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ เรื่องของคนที่ไปกินไปดื่มที่สนามบินแห่งใหม่มันเป็นเรื่องของการขาดจริยธรรมในสังคมเราจะมีใครบ้างที่คอยให้ความรู้เกี่ยวกับจริยธรรมทางสังคมและมีการแชร์ในเรื่องของจริยธรรมทางสื่อต่างๆเช่น Facebook หรือว่าทีวี ผมเห็นแต่โฆษณาเบียร์ทั้งหมดนี่มันเป็นความผิดของใครสถาบันการศึกษาต่างๆควรจะมีการเรียนการสอนเรื่องจริยธรรมบ้าง ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ